พิธีแถลงข่าวการจัดงานวันศรีนครินทร์ประจำปี 2568 ณ ห้องประชุมหลักเมืองชั้น 3 โรงแรมเจริญธานีขอนแก่น เมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2568 โดยท่านอภิสิทธิ์รุจิเกียรติกำจร ประธานฝ่ายจัดหาทุนสมทบกองทุนวันศรีนครินทร์ รองศาสตราจารย์ภัทรพงษ์มกรเวช คณบดีคณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลศรีนครินทร์ ในเบื้องต้นรองศาสตราจารย์ภัทรพงษ์มกรเวช คณบดีคณะแพทยศาสตร์กล่าวว่า สืบเนื่องจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้วันที่ 18 กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเป็นวันศรีนครินทร์ เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านพร้อมทั้งพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ จัดตั้งกองทุนวันศรีนครินทร์เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยรายได้น้อยโรงพยาบาลศรีนครินทร์เมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2540 ต่อมาในปี 2551 คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตกำหนดวัตถุประสงค์ของกองทุนขยายเพิ่มเติม เพื่อสนับสนุนการเรียนการสอนนักศึกษาแพทย์ การฝึกอบรมแพทย์ประจำบ้านและการวิจัยสร้างความรู้ด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ เพื่อให้สอดคล้องกับบทบาทหน้าที่ของคณะแพทยศาสตร์ที่มีต่อสังคม พร้อมทั้งได้ดำเนินการกราบบังคมทูลขอพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงรับกองทุนวันศรีนครินทร์อยู่ในพระราชูปถัมภ์ตั้งแต่วันที่ 10 พฤศจิกายน 2551 เป็นต้นมา การจัดกิจกรรมเนื่องในวันศรีนครินทร์แบ่งเป็น 3 ประเภทคือ กิจกรรมถวายเป็นพระราชกุศล กิจกรรมเทิดพระเกียรติ และกิจกรรมจัดหาทุนเพื่อสมทบกองทุนวันศรีนครินทร์ โดยกิจกรรมถวายเป็นพระราชกุศล ประกอบด้วยพิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณสมเด็จย่า จัดขึ้นในวันที่ 16 มิถุนายน 2568 กิจกรรมเทิดพระเกียรติน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี งานวันศรีนครินทร์จัดขึ้นในวันที่ 18 กรกฎาคม 2568 กิจกรรมเทิดพระเกียรติประกอบด้วยการจัดนิทรรศการเทิดพระเกียรติสมเด็จย่า นิทรรศการสุขภาพและ บริการตรวจสุขภาพพิเศษ บริการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว กิจกรรมหารายได้สมทบกองทุนวันศรีนครินทร์ประกอบด้วย การจัดคอนเสิร์ตการกุศล เพื่อผู้ป่วยที่มีข้อจำกัด ด้านค่ารักษาพยาบาลส่วนเกินสิทธิ์โรงพยาบาลศรีนครินทร์และการจัดรายการพิเศษเทิดพระเกียรติทางสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT ช่อง 2 ซึ่งในปีนี้จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 19 กรกฎาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ท่านอภิสิทธิ์รุจิเกียรติกำจร ประธานฝ่ายจัดหาทุนสมทบกองทุนวันศรีนครินทร์กล่าวว่าในแต่ละปีการจัดงานวันศรีนครินทร์จะมีการจัดกิจกรรมเพื่อหารายได้สมทบเข้ากองทุนเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยที่มีข้อจำกัด ในการรักษาเกินสิทธิค่ารักษาพยาบาล ซึ่งปีที่ผ่านมากองทุนวันศรีนครินทร์มียอดผู้บริจาคทั้งสิ้น 37,324,482 บาท 29 สตางค์ ซึ่งแบ่งเป็นกิจกรรมถ่ายทอดสดเนื่องในวันศรีนครินทร์และการจัดคอนเสิร์ตการกุศล เพื่อผู้ป่วยที่มีข้อจำกัดด้านค่ารักษาพยาบาลเกินสิทธิ์โรงพยาบาลศรีนครินทร์ซึ่งผู้ที่บริจาคสมทบเข้ากองทุนวันศรีนครินทร์จะได้สิทธิประโยชน์ดังนี้ 1. ใบเสร็จนำไปลดหย่อนภาษีเงินได้ 2 เท่าตามกฎหมาย 2. การขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณากร 3. บริการรถฉุกเฉินรับส่ง 4. ประสานงานศูนย์จองห้องพิเศษ และเป็นผู้มีอุปการะคุณซึ่งได้รับการลดหย่อนค่ารักษาพยาบาล จึงขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านร่วมบริจาคสมทบกองทุนวันศรีนครินทร์ชื่อบัญชีกองทุนวันศรีนครินทร์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ธนาคารไทยพาณิชย์สาขามหาวิทยาลัยขอนแก่น เลขที่บัญชี 551-2641855 และธนาคารกรุงศรีอยุธยาสาขามหาวิทยาลัยขอนแก่น เลขที่บัญชี 438-1123456 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 043-363-688 และ 043-363-130 ทุกวันในเวลาราชการ
คือการจัดงานวันศรีนครินทร์ของทุกปี เราก็เป็นการจัดเพื่อเป็นการถวายพระเกียรติของสมเด็จ ยาผู้ซึ่งเป็นผู้ริเริ่มเกี่ยวกับเรื่องการ รักษาผู้ป่วยยากไร้ในประเทศไทย และท่านก็เป็นองค์อุปถัมภ์ของ โรงพยาบาล ศรีนครินทร์เรา นะซึ่ง เมื่อท่านได้ทำกิจกรรมอันเป็นประโยชน์ช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ จนเมื่อท่าน สิ้นพระชนม์ไปแล้วเนี่ยเราก็รำลึกถึงผลงานของท่าน เราก็เลยจัดงานเนี่ยเพื่อเทิดพระเกียรติใน ความ ตั้งใจความริเริ่มของท่านที่มีกองทุนอันนี้ขึ้นมา ทาง โรงพยาบาลศรีนครินทร์เราก็เลยขอตั้ง เป็นกองทุนวันศรีนครินทร์สำหรับปีนี้เราก็จะมีการจัดงานนะ เป็นการถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ NBC ช่อง 11 ทั่วประเทศนะครับ ในเวลา 18.00 ถึง 20.00 นาฬิกา ก็ อันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์อันที่หนึ่งเพื่อเทิดพระเกียรติ อันที่สองก็เป็นการระดมทุนตามเจตนาของสมเด็จย่าที่ต้องการที่จะช่วยผู้ป่วยยากไร้เราก็จะเห็นว่าผู้ป่วยที่มายัง โรงพยาบาลศรีนครินทร์เนี่ยมีมากมายเหลือเกิน แล้วก็บางรายเนี่ยก็ป่วยแบบชนิดที่ไม่มี ปัญญาไม่มีความสามารถที่จะ ดูแลรักษาพยาบาลได้ก็ได้อาศัยเงินกองทุนเนี่ยเป็นการช่วย มันเป็นการเปลี่ยนชีวิตของคนเลย จากคนที่สิ้นหวังให้กลายเป็น เปลี่ยนชีวิตที่มีความหวัง หลังจากได้รับการรักษาพยาบาลได้รับความช่วยเหลือจากเงินกองทุนนี้แล้วเนี่ยชีวิตเปลี่ยนไปเลยครับ จากที่แย่เลวร้ายเนี่ยก็กลายเป็นดีขึ้นมาครับสิทธิพิเศษเนี่ยจริงๆเราก็ จัดมาตั้งแต่ต้นเลยนะครับว่าผู้บริจาคเนี่ยสามารถเอาใบเสร็จรับเงินไปใช้ลดหย่อนภาษีได้2 เท่านะเช่นบริจาค 10,000 ก็สามารถลดหย่อนได้ 20,000 อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ผู้บริจาคจะได้ ผลพลอยได้จากการบริจาคอันนี้ อันที่สองก็สามารถ ขอพระราชทานเครื่องรางอิสริยาภรณ์ได้ อันที่สามก็จะมีบัตร VIP บัตร ผู้ป่วยพิเศษ เวลา ต้องการ ความช่วยเหลือต้องการมารักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์เนี่ยก็จะได้สิทธิพิเศษในการดูแลนะในการลดหย่อนค่ารักษาพยาบาลด้วยครับ ก็ อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชน ที่เคารพทุกท่านนะครับว่าในคืนวันเสาร์ที่ 19 กรกฎาคม 2568 นี้ เราจะมีรายการ ถ่ายทอดสดผ่านสถานีโทรทัศน์ NBT ทั่วถ่ายทอดสดนะครับทั่วประเทศเลยก็ขอเชิญทุกท่านเข้าชมได้ตั้งแต่เวลา 18.00 น.ถึง 20.00 น.นะครับแล้วก็สามารถโทรศัพท์เข้ามาร่วมบริจาคในรายการได้ ตลอดเวลาครับขอขอบคุณทุกท่านครับ
ครับอย่างที่กล่าวไปนะครับว่าในปัจจุบันนะครับการรักษาพยาบาลเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากขึ้นในปัจจุบันนะครับคนทุกคนเนี่ยเวลาที่ต้องการการรักษาบางอย่างนะครับที่เกินสิทธิการรักษาไปนะครับซึ่งกองทุนศรีนครินทร์เนี่ยจะเป็นสิ่งซึ่งเรามาช่วยเหลือผู้ป่วยซึ่งจะจำเป็นต้องรับการรักษาที่เกินสิทธิ์นะครับซึ่งความจำเป็นเหล่านี้เนี่ยทางคณะแพทย์ที่ดูแลเนี่ยจะนำเงินที่ท่านบริจาคเนี่ยเอามาใช้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับก็คือเรารู้แล้วว่าการช่วยเหลือผู้ป่วยกลุ่มนี้เนี่ยทำให้ผู้ป่วยสามารถกลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นกลับไปสู่สังคมได้ดีขึ้นครับคือในปีนี้นะครับอย่างที่บอกไปครับในปีนี้เนี่ยเราตั้งใจที่ว่าปัจจุบันเนี่ยเรานำเงินกองทุนเนี่ยมาใช้ในหลากหลายมิติมากนะครับปัจจุบันเนี่ยเราทราบอยู่แล้วว่าในปีต่างๆเหล่านี้ยิ่งปีนี้นะครับเรามีเทคโนโลยีการรักษาใหม่ๆที่เข้ามานะครับซึ่งถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยผู้ป่วยรายได้น้อยเนี่ยเข้าไม่ถึงสิทธิรักษาพวกนี้แน่นอนนะครับดังนั้นเงินที่ท่านบริจาคเข้ามาเนี่ยนอกจากเราจะใช้ในการรักษาช่วยเหลือเป็นค่ายาแล้วนะครับอุปกรณ์การรักษาใหม่ๆนะครับพวกนี้เนี่ยถ้าผู้ป่วยจำเป็นต้องใช้เนี่ยเราก็จะเอามาใช้ผู้ป่วยมากขึ้น เยอะเลยครับอย่างที่บอกครับปัจจุบันเนี่ยโรงพยาบาลศรีนครินทร์ของเรานะครับเราตั้งตัวว่านะครับเราจะเป็นโรงพยาบาลที่เป็นที่พึ่งของคนอีสานเพื่อคนอีสานแต่เราจะใช้โรงพยาบาลเนี่ยเป็นมาตรฐานระดับโลกนะครับดังนั้นผู้ป่วยที่เกินสิทธิการรักษานะครับโดยเฉพาะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือผู้ป่วยกลุ่มที่เป็น30 บาทรักษาทุกโรคครับซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยจะมีการจำกัดสิทธิการรักษาบางอย่างนะครับเช่นยานอกบัญชีหรือว่าเครื่องมือนอกสิทธิ์ของ30 บาทเนี่ยซึ่งกลุ่มนี้ถามว่ามีเยอะไหมในโรงพยาบาลศรีนครินทร์เนี่ยก็มีประมาณครึ่งๆกับกลุ่มข้าราชการหรือกลุ่มจ่ายเงินเองที่มารักษาที่เราครับ เยอะพอสมควรเลยครับ ครับเงินกองทุนศรีนครินทร์นะครับเราจะมีการนำจัดสรรหนึ่งส่วนนะครับไปใช้ในผู้ป่วยกลุ่มที่ต้องทำการปลูกถ่ายอวัยวะนะครับซึ่งในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้เงินกองทุนนะครับในการช่วยเหลือผู้ป่วยที่ปลูกถ่ายตับนะครับแล้วก็ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ช่วยเหลือในผู้ป่วยที่ปลูกถ่ายไตนะครับปัจจุบันเนี่ยในปีนี้นะครับเราจะใช้เงินกองทุนนะครับช่วยผู้ป่วยบางท่านนะครับที่มีปัญหาทางด้านสายตา เป็นปลูกถ่ายเกี่ยวกับเรื่องของระบบทางตาครับให้การมองเห็นเนี่ยดีขึ้นนะครับ แล้วก็เราจะมีการทำเรื่องของการปลูกถ่ายหัวใจในปีนี้ร่วมด้วยนะครับ ดังนั้นในปีนี้เนี่ยเงินท่านบริจาคมานะครับ ก็จะมีส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นไปคือไปเพิ่มชีวิตใหม่ให้กับผู้ป่วยในการปลูกถ่ายอวัยวะให้กับผู้ป่วยครับ
ธงชัยกุศลากร สำนักข่าวแม็คโปร รายงาน